มาแล้วค่ะท่านผู้ชมนกค่ะ นกเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ นกมาจากไหนก็ไม่ทราบค่ะ นกเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยค่ะวันนี้ เป็นช่วงบ่ายเกือบเย็นค่ะ โอ้โห นกมาจากไหนเนาะเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย สุโขทัยค่ะคุณผู้ชม สุโขทัยค่ะ พอดีรดน้ำต้นไม้อยู่ แล้วก็แหงนขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นฝูงนกเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะมากๆค่ะ เยอะมากๆค่ะ ฝูงนกเยอะมาก เยอะกว่าทุกวันที่เคยเห็นค่ะ บรรยากาศปลายฝนต้นหนาว น่าจะใช่นะคะ ปลายฝนต้นหนาว เพราะว่าดูฝูงนกบนท้องฟ้า เยอะมากๆค่ะ เยอะมาก โอ้ไปไหนกันเนาะเยอะมากเลย